สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้มาเฮ็ดงานนอกบ้าน เมียห่อข้าวให้ ก็สิมีแนวฝากคือเก่าล่ะ คลิปนี้ใส่จักรยานในการรับชมเก่าเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิกินข้าวไปนำ เว้าไปนำ เว้าให้ฟังซื่อดอก บ่ได้ว่าหยังดอก นี่ เมียห่อข้าวให้ โอ้ ดีหลาย มีเรื่องหนึ่งสิเว้าสู่ฟัง ตำรวจ ควันดำกะอย่าสิดราม่าเด้อ เพราะว่าผมว่ามันบ่ถูกต้องอะนะ อันนี้แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่กะทิใส่หมูสามชั้น เดี๋ยวเทข้าวก่อนสิเว้าเรื่องตำรวจ คือก็จะควงนี่ล่ะเมื่อวาน ว้า มีฮอดลูกโดดเว้ย โอ้ แน่นอน แน่นอน ของมักเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้เว้าเรื่องตำรวจบ่ล่ะ กับข้าวเป็นตาแซ่บตัวก่อน สิว่าจั่งใด หอมเตะดังตับๆ เลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ เมื่อวานนี่ผมออกมาเฮ็ดงานครับ ออกมาสายแหน่ ประมาณจัก 10 โมงนี่ละมั้ง มาถืกด่านควันดำเนี่ยพี่น้อง นี่ไหม 1,000 พุ้นน่ะ เพิ่นว่า อัน เหยียบจนมิดคันเร่งเนาะ ฟันสิบ่ออกจั่งใด๋ แต่รถใหม่เท่าหนึ่ง ลาวอยู่ทางหลังผม รถลาวนวราครับพี่น้อง ออกมาแต่นอดปี ไปเหยียบของลาว ลาวก็เถียงเนาะ ผมขับ ผมไม่ได้เหยียบรอบเครื่อง 5,000 6,000 รอบขนาดนี้ ผมเหยียบแค่ 1,000 กว่า 2,000 รอบ ส่ำนั้นมันก็แล่นได้ 80 90 100 แล้วพี่น้อง ลาวก็เถียงแหละเนาะ ผมก็บ่ปากดอก ผมก็บ่เถียงดอก กะฟันออกกันเหยียบจั่งซั้น เหยียบจนสุดคันเร่งไหม พี่น้องเคยบ่ครับรถ ผมบ่เคยล่ะครับ ขับรถในเมือง ต่างจังหวัดก็ซ่าง ทางบ่มีรถแล่นก็ซ่าง เจ้าเหยียบไปโลด ควันก็บ่ออกดอก ออกก็บ่พอสิว่าดำ 45% พอท่าน โอ้ย จับเบิดปีตัวเนาะแนวนี้ โอ้ เวลาไปเฮ็ดอันอื่นซะ ไปไล่จอดเหยียบคันเร่งจับซั่นได้เบิดซุคัน บ่ได้แต่รถจักรยาน มาเว้าให้ฟังส่ำนี้ละ ใช้จักรยานในการรับชมเด้อ ตำรวจดีก็มี ตำรวจบ่ดีก็มีอยู่น้อยๆ แต่ว่าส่วนมากเห็นแต่ตำรวจบ่ดีล่ะ <laughs> เอาพี่น้องกินข้าวแกงหน่อไม้ ว้าว ครับ ลูกโดดมีพี่น้อง ลูกโดดลูกโดดลูกโดดเบิดคำเลยใหญ่ๆเลย มื้อนี้มาเฮ็ดงาน แม่นมา2 อาทิตย์แล้วพี่น้อง บ่แล้วงานเดือนงานอยู่สามโคก แต่ใส่แมสใส่หยังตลอดแต่กินข้าวก็บ่ได้ใส่ดอกติ <laughs> บางคนบอกว่าปุ้ยเจบี้อันบ่าวปุ้ยเจบี้เฮ็ดเวียกงานหยังนอว่าติ ซื้อเศษเหล็ก รับเหมาประมูลงานซื้อโครงสร้างเครื่องจักร อุตสาหกรรมทุกชนิดครับ เหลืออันหนึงเนี่ย กินไปนำบ่ไปนำหมูเศร้านี่เห็นจ๋าๆเลย กันผมจะบอกว่าอันแท็กซี่ทางหลวงซะเนาะ พี่น้องรู้จักตัวแท็กซี่ทางหลวง นี่ครับรถเก๋งดอก สีออกเลือดหมูแน่ขาดเหลืองแน่สินะ นี่ป้ายมิเตอร์โอ้ย แต่ว่าป้ายมิเตอร์กันต้องบ่แม่นมัน หางเดียวปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บนะ อันนี้ก็เจ้าหมูเศร้าก็เห็นอยู่แต่ถ้าลุงเราคุ้มผ่าอยู่เด้ รถกระบะนี่แหละสี่ล้อเราคุ้มผ่ามัดเสือกอย่างนี้อยู่ล่ะ ที่น้ำกลเล่าผมก็จะล่อมึงเขาจะจังไหนเนาะ ผมก็ทิ้งส่วงห่างไว้ซ้ำก็จอด แต่ว่าตำรวจบ่ลงบ่เขียนใบสั่งเลยพี่น้อง บ่ลงเด้ว่าบ่แม่นตำรวจคนขับบ่ผิด <laughs> เพิ่นบ่ลงเนี่ย เพิ่นน่ะจะคนขับรถกระบะลง บาดนี้บ่ได้ไปหาเพิ่นผ่านคนขับนะ ไปบังซ้ายเลยพี่น้อง เพิ่นก็สิลดกระจกลงเดี๋ยว แล้วกระจกนั่นไหนผมซื้อแบงค์22แบงค์ผมแนมท่าน ครับ แต่ก็ยังเงินรถคือบ่ได้เขียนมาสั่งอะไรหยังจักว่าผิดหยังนั่นก็ได้ เขาจอดเอาเงินให้เขารถ หรือบ่เถียงบ่ถามรถ คันผิดก็สิออกไปสั่งตัวแม่นบ่ทันบ่ทันก็ตักเตือนกันตัว เจ้าของรถหลวงเบิกน้ำมันหลวงมาใส่แม่นบ่ล่ะ บ่ให้ฟังซื่อดอกว่า บ้านเฮาโลกอะไรโตพี่น้อง เป็นตาย้านครับ เมื่อเช้านี้ก็ได้รับข่าวร้ายอีกแล้ว คนติดตั้ง13,000กว่า ร้ายกว่าหันคือ พ่อพี่บอยพ่อเลี้ยงถึงที่บ่แม่นพ่อแท้แต่เพิ่นก็เลี้ยงเพิ่นมาครับได้เสียไปแล้วครับด้วยโรคตัวนี้แหละครับ จังได๋ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดๆครอบครัวของท่านนะครับ เดี๋ยวจะให้กำลังใจกันพี่น้อง เขาก็แซ่บ เฮ้ยเรื่องเบิดมาเด้อพี่น้องกี่เขา ไม่หยังกับบ่แซ่บกับจะเมียเฮ็ดให้เขา ถ้าบ่แซ่บนี่ไปหาหมอ เดี๋ยวมื้อเช้าโทรถามว่าฮอดโรงงานแล้วไปฮอดแล้ว เลยถามว่าเฮ็ดหยัง ตุ๋นไข่ลูกสาวซั่นบ่อยากอยู่ตุ๋นไข่ บ่เป็นตุ๋นไข่ไข่ตุ๋น เว้า <laughs> โอ้ย นี่ล่ะพี่น้องบ่ได้เว้าดราม่าได้เรื่องตำรวจเรื่องเจ้าหน้าที่ เว้าสู่กันฟังเพราะว่ามันถือกับผมนั่นนะเว้าให้ฟังซื่อๆล่ะไปซื่อล่ะ ผิดก็บ่ว่า อยากให้เวลาจับซุมมัน ขายยาบ้านะ ใครอยากให้กินนะพี่น้องเด้อ หน่อไม้มีหลายอย่างหลายแบบเด้อพี่น้องอันนี้แกงใส่หน่อไม้สดเนี่ย มันสิกินหอมแบบความหวานหน่อไม้มีจังบ่คือหน่อไม้ดองหน่อไม้เสียนเด้หน่อไม้เสียนหน่อไม้เขาเผานะ ครับคนละอย่างครับแซ่บเพื่อนแต่คนละอย่าง9 โมงกว่าแล้ว ทีมงานตัดเหล็กอยู่ในโกดัง นั่งเฝ้าอยู่จัก บ่ายโมงบ่ายสองกลับบ้านแล้ว ย่านนั้น บ่ทันล็อกดาวน์ แซ่บเด้ ซุมื้อนี่พี่น้อง ออกนอกบ้าน ผมจะเอาน้ำยาฆ่าเชื้อฉีดในรถ แอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์แล้วเชื้อฉีดใส่ตัวเจ้าของรับตาไว้ ฉีดใส่ ก่อนที่เข้าบ้านนะครับ ลงรถ ก่อนลงเข้าบ้านผมฉีดในรถกับฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเจ้าของนี่ บ่แม่นฆ่าเจ้าของฆ่าเชื้อในใส่เจ้าของนี่ ต้องปานนั้นเด้พี่น้องเป็นตาย้านครับในซุมื้อโรคผีบ้า จากเมือบ้านก็เมือบ่ได้แล้ว จำว่าที่ว่าบ่ได้แล้วเด้อก็บ่แม่นไปได้พี่น้อง แต่ ต้องไปกักตัวในสถานที่ที่รัฐจัดหาให้ คือเฮาฮู้เฮาบ่เป็น บ่ติดบ่ได้มีความเสี่ยง แต่เฮาสิไปอยู่ร่วมกับคนที่มาจากหม่องเสี่ยงหรือติดแล้ว เชื้อบ่ทันออกมาออกหม่องกักตัว บ่ไปดีกว่าบ่เสี่ยงดีกว่าครับ เป็นตาย้าน ผมผู้ชายพ่อเฒ่า เฮ็ดเถียงนาเฮ็ดห้องน้ำอยู่ตรงหน้า นะครับแผงโซลาร์เซลล์ติดเรียบร้อย บัดนี้บุรีรัมย์บ่ให้อยู่จังซั่นให้ไปสถานที่ที่รัฐจัดให้บ่ไปครับ นอนอยู่นี่ เป็นตาย้านนี่ดี ระวังเนาะ ป้องกันเจ้าของให้ได้มากสุด กินข้าวคนเดียวก็แซ่บนะพี่น้อง แซ่บตื้อ น้องนั่นบ่ได้มาเด้อ เรียนออนไลน์อยู่บ้าน เรียบร้อย ครับ เก็บก่อนไว้จัง เอาไปจ่ายเงินเพิ่นก่อน มีเงินจ่ายเพิ่นบ่ ขาวๆนี่บ่แม่นหนวดเด้ มันลมไปวีมันหนาวหิมะมันตก <laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็สิจากพี่ลาน้องไปก่อนแล้ว เว้าสู่ฟังซื่อๆ เด้อ อย่าดราม่าเด้อ เรื่องอันตำรวจ มันก็แม่นความผมคิด แล้วก็สิแม่นความเพิ่นเฮ็ด เพราะนายเพิ่นสั่งนะครับ ก็บ่อยากให้เกิดกับไผดอก เสียเงิน ขับรถขึ้นสิเหยียบคันเร่งสุดมันสิบ่แล่นฮอด 350 พุ้นติ ส่ำนี้จากพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ คลิปหน้าสิหาเรื่องเฮฮามาเว้าดีกว่าเนาะ มันจะบ่ซีเรียสเนาะ ไปก่อนนะพี่น้อง สวัสดีครับ